น้ำแข็ง Luxury Ice ดีอย่างไรครับครับ
ละลายช้าครับคงรสชาติของเครื่องดื่มให้อยู่ได้แบบนานขึ้น
ยอดขายที่ผ่านมาเท่าไหร่นะครับ ปีที่แล้ว
120 ล้าน
ปีนี้ 2566 ต้องการเท่าไหร่ครับ
200 ล้านครับ
ปกติมันละลายช้ากว่ากันกี่เท่าอะครับ
6 เท่าครับ
ขายดีไหม
300,000 ถุงต่อเดือนนะครับ
ครับ ทุกธุรกิจโอกาสความสำเร็จมันไม่มีอะไรที่ยากเกินความสามารถครับ แค่ทำให้ต่างทำให้ดีกว่าที่มี ต่อยอดให้ถูกจุด ไปให้ถูกทาง เส้นชัยก็ไม่ไกลเกินเอื้อมครับ อย่างธุรกิจที่ผมจะพาไปพบในวันนี้อยู่ที่จังหวัดนครปฐมจากร้านชำขายส่งน้ำแข็งเล็กๆ ใครจะคิดว่าวันหนึ่งเขาจะก้าวมาสู่การเปิดโรงงานหลายสิบไร่ และกลายเป็นเจ้าตลาดในพื้นที่ และยังต่อยอดเป็นน้ำแข็งลักชัวรี่รูปทรงที่แตกต่าง เย็นนานไม่เสียรูปร่างกว่า 2 ชั่วโมง จนร้านคาเฟ่กว่า 2,000 แห่งทั่วประเทศเลือกใช้ แถมยังได้เป็นเจ้าประจำส่งให้กับโรงแรมระดับ 5 ดาวในกรุงเทพ วันนี้ครับ ผมจะพามาดูว่าน้ำแข็งที่ว่าพิเศษอย่างไร และทำไมเขาถึงได้กลายเป็นเบอร์ต้นๆ ที่หลายสถานที่เลือกใช้ครับ น้องไบร์ทสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ก้อง
นี่วันนี้นะฮะอายุน้อยร้อยล้านมาที่อำเภอสามพันจังหวัดนครปฐมครับ มาเพื่อพบกับน้ำแข็งร้อยล้านนะครับ แล้วผมเชื่อว่าเรื่องราวของน้องไบรท์และครอบครัวเนี่ยเรื่องราวของการเป็นนักสู้จะเป็นกำลังใจให้พวกเราอย่างแน่นอน และเรียนรู้ว่าทุกธุรกิจสามารถมียอดขายร้อยล้านได้ ถ้าเรามุ่งมั่นพอใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
น้องไบรท์อายุเท่าไหร่ครับ
35 ปีครับตอนนี้
อยู่ในวงการน้ำแข็งมาทั้งหมดกี่ปีแล้วครับ
ถ้าตัวไบค์เองอยู่มา16 ปีครับ
น้ำแข็งของเรามีชื่อว่า
Luxury Ice ครับ
บอกให้พวกเราฮะชื่นใจหน่อย ยอดขายปีที่ผ่านมาเท่าไหร่ครับ
120 ล้านครับ
น้ำแข็ง Luxury Ice ดีอย่างไรครับครับ
ละลายช้าครับคงรสชาติของเครื่องดื่มให้อยู่ได้แบบนานขึ้นอย่างเงี้ยครับ
เดี๋ยวขอดูหนะครับ มาเรียนรู้เรื่องราวของน้ำแข็งนะครับ
ครับ
นี่คือน้ำแข็งปกติที่เขาส่งกัน อันนี้เขาเรียกเป็นอะไรครับ
น้ำแข็ง unit ครับ
น้ำแข็ง unit อันนี้คือที่เห็นนะครับ
ที่เป็นแพ็คนะครับ ใช่ครับ
งั้นบอกเราก่อนนะ ยอดขายที่ผ่านมาเท่าไหร่นะครับ ปีที่แล้ว
120 ล้านครับ
120 ล้าน ปีนี้ 2566 ต้องการเท่าไหร่ครับ
200 ล้านครับ
ต้องการ 200 ล้าน น้ำแข็ง Luxury Ice ขายที่ไหนบ้างครับ
ครับ เราขายที่ร้านสะดวกซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตเกือบทุกแบรนด์นะครับร้านกาแฟมีบาร์มีคาเฟ่ต่างๆมีโรงแรมส่งใน12 จังหวัดนะ
12 จังหวัดทั่วประเทศไทยอ่ะน้ำแข็งนวัตกรรมเป็นไงครับ
ใช่ครับ
อันนี้ปกติคือ
ถ้าอันนี้ น้ำแข็งปกติคือน้ำแข็งหลอดครับ
ครับ อันนี้น้ำแข็งปกติอันนี้เขาขายกันประมาณกี่บาทนะครับ
ตอนนี้9 บาทครับ
ขายประมาณกี่แพ็คอะ
เป็นล้านครับ
เป็นล้านแพ็คต่อเดือนหรือต่อวัน
เป็นล้านต่อเดือนต่อเดือนนะ
เป็นล้านแพ็คต่อเดือนนะครับ นี่คือน้ำแข็งที่เรารู้จักกัน
ใช่ครับน้ำแข็ง unit ครับ
น้ำแข็ง unit 9 บาท
9 บาทครับ
ครับ ต่อไป มันเป็นนวัตกรรมเป็นไงครับ
เป็นน้ำแข็งเหลี่ยมครับ
มันมีชื่อว่า Ice Cube
Ice Cube
ครับ กี่บาทครับ
18 บาทครับ
นี่คือจาก 9 บาทเป็น 18 บาท เป็นสี่เหลี่ยม
ใช่ครับ
มันดีไงครับ
มันช่วยให้เครื่องดื่มครับ อยู่ได้นานขึ้น
ครับ
ละลายช้าครับ
ครับ มันปกติไอเนี่ยมันต่างจากน้ำแข็ง unit ปกติอะมันละลายช้ากว่ากันกี่เท่าอะครับ
6 เท่าครับ
6 เท่า หมายความว่าถ้าน้ำแข็ง unit กี่นาทีมันละลายอะครับ
น้ำแข็ง unit ใส่ไปในเครื่องดื่มครับ สักไม่ถึง 10 นาทีครับก็จะเริ่มละลายเป็นน้ำแล้วก็
ครับ
ทำให้เครื่องดื่มแบบว่าจืดชืดได้ครับส่วนน้ำแข็งเหลี่ยม
ครับ
Luxury Ice ก็จะอยู่ได้นานกว่าน้ำแข็งปกติ 6 เท่าเลยครับกาแฟก็จะแบบว่าคงรสชาติเครื่องดื่มจะได้รสชาติแบบว่าได้เต็มที่ครับลิ้ม
ฮะ
รส
single malt ไม่เปลี่ยนรส
ไม่เปลี่ยนครับ
ครับแล้วทำยังไงให้มันอยู่ได้นานขึ้น6เท่าอะครับ
เราใช้วิธีการ slow freeze ครับที่-40
ครับ
องศาครับ
ครับ
ทำให้น้ำแข็งแบบว่ามีความหนาแน่นกว่าน้ำแข็งปกติครับ
ครับ ขายดีไหม
300,000 ถุงต่อเดือนครับ
ครับ ยอดขายอันนี้อยู่ที่ประมาณ 300,000 ถุงต่อเดือน
ใช่ครับ 300,000 ถุงต่อเดือนครับ
จาก 9 บาทเป็น 18 บาท มีอะไรครับ
ใช่ครับ
อันนี้ใช่ไหม
มี
อันนี้มีชื่อว่า
ไอซ์บอลครับ
Ice Ball มันคืออะไรครับ
เป็นน้ำแข็งก้อนกลมครับ
ครับ
ราคา 45 บาทครับจะมีอยู่ 6 ลูกครับ
ลูกละ 8 บาท
ใช่ครับ
ฮะ มันดียังไงครับ
ให้เครื่องดื่มครับจากแก้วธรรมดาธรรมดาดูหรูขึ้นมาได้ครับดูดีขึ้นมาได้ครับเพียงแค่ก้อนก้อนเดียวครับ
อ๋อ ครับ เสียวเหมือนกันนะ ซื้อน้ำแข็ง 45 บาทเนี่ย
แต่ก็มีลูกค้าที่แบบว่าชื่นชอบ ในการดื่มมาซื้อเยอะมากขึ้นครับ
ครับ แล้วมันทำไงฮะอันนี้
ทำวิธีเดียวกับก้อนเหลี่ยมเลยครับเป็นการ slow freeze ที่-40
ครับ
แล้วก็จะมีเครื่องที่แบบว่าขึ้นรูปให้เป็นก้อนกลมขึ้นมาครับ
ครับ มีอะไรอีกครับ
3 กิโลครับ
3 กิโล
แบบว่าเป็น เหลี่ยมแบบ 1.5 นิ้ว
เหลี่ยมก็คือใหญ่ขึ้น
ใช่ครับเป็นถุงใหญ่ขึ้นครับ
น้ำแข็งใหญ่ขึ้นไหม
เพิ่มความ น้ำแข็งเท่าเดิมเลยครับเท่า 1.5 ปกติเลยครับ
ฮะ อ๋อ อันนี้คือแพ็กเกจที่มันใหญ่ขึ้น
ใช่ครับ
ครับ อ๋อ นี่ถุงนี้กี่บาทครับ
ถุงนี้ 45 บาทครับ
แต่ที่เหนือ ไม่ใช่ทุกคนจะสามารถเจอน้ำแข็งแบบนี้ได้ มันคือ
น้ำแข็งแท่งครับไว้ใส่พวกไฮบอลพวกเครื่องดื่มต้องการโชว์สีสันโชว์รูปลักษณ์อะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อเพิ่มมูลค่าให้เครื่องดื่มดูดีขึ้นดูหรูหราขึ้น
ก็คือเครื่องดื่มค็อกเทลให้ดูหรูหราขึ้นพอใส่อันนี้เข้าไปในแก้วหรูหราขนาดไหน
ใช่ครับ ก็ขายแก้วแล้วตั้งแต่แบบ 200-300 ถึง 500อะครับ
ชาดำเย็นร้านคุณสามารถจะเป็นแก้วละ500ได้อันนี้ขายไงครับ
ก้อนหนึ่งประมาณตั้งแต่ 6 บาทถึง 12 บาทครับแล้วแต่ขนาด
ก้อน ต้องสั่งทำจำนวนเท่าไหร่ถึงจะสามารถสั่งได้ครับ
10 ก้อนขึ้นไปฮะ
ครับเหตุผลใดครับน้องไบร์ทแล้วก็ Luxury Ice ครับถึงมาทุ่มเทเกี่ยวกับนวัตกรรมแล้วก็ชนิดของน้ำแข็งขนาดนี้ครับ
เพราะว่าต้องการเพิ่มมูลค่า ให้กับน้ำแข็งครับถ้าเราไปขายน้ำแข็งแบบเดิมๆเราก็จะโตน้อยมากๆครับทำให้เรามาเพิ่มมูลค่าน้ำแข็งเพื่อให้ดูดีขึ้น
ครับ
ให้คุ้มค่าขึ้นได้ใช้น้ำแข็งที่แบบละลายช้าครับ
ครับ
และได้ลิ้มรสชาติของเครื่องดื่มให้แบบว่าคงนานขึ้นครับ
เราทราบว่าสิ่งหนึ่งที่เป็นแรงผลักดันคือเราสู้เพื่อคุณพ่ออันนี้จริงหรือไม่อย่างไรครับ
ใช่ ใช่ครับ ป๊าผมเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายครับในตอนนั้นทำให้ผมต้อง ลาออกจากมหาลัย ปีหนึ่งตอนปีหนึ่งนะ
ครับ
เพื่อมาช่วยคุณพ่อ แบบกับคุณแม่ครับในการที่บริหารดูแลโรงน้ำแข็งนะเข้ามา
ครับอยากจะเรียนรู้เรื่องราวของน้ำแข็งอยากเรียนรู้เรื่องนวัตกรรมอยากเรียนรู้การต่อสู้
ครับ
ของน้องไบร์ทและครอบครัวเราไปหาที่อุ่นๆวันนี้คุยกันดีไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
ขออนุญาตเรียนรู้และศึกษาครับชีวิตลูกคนขายน้ำแข็งเนี่ย มันเป็นยังไงต้องทำอะไรบ้างชีวิตในวัยเด็กเป็นไงครับ
ครับ ในวัยเด็กนะครับผมเห็นป๊าตั้งแต่เด็กเลยครับแบกน้ำแข็งส่งน้ำแข็งเอง แล้วก็แบบนอนวันละ3ชั่วโมงเองครับเพื่อไปหาลูกค้าเพื่อไปส่งลูกค้าในทุกๆวันเราจะเจอป๊าแบบได้แค่ประมาณ3-4ชั่วโมงแค่นั้นนะเพราะว่า
ครับ
ป๊าทำงานหนักมากครับเอาเงินมาดูแลครอบครัว
ครับ
มาทำให้บ้านเราโตยิ่งขึ้นไปป๊าเป็นคนทำงานตั้งแต่เด็กๆครับ เราก็เห็นป๊าลำบากมา ตั้งแต่แบบเราจำความได้ครับป๊าก็พยายามสร้างธุรกิจสร้างทุกๆอย่างเพื่อครอบครัว
ความท้าทายความรับผิดชอบสำหรับคนที่เป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับน้ำแข็งเนี่ยมันคืออะไรครับเคยได้ยินว่ามันจะต้องแม่นเรื่องเวลาห้ามหยุดห้ามป่วยจริงห้ามมีวันหยุดโดยเฉพาะนักขัตฤกษ์จริงหรือไม่อย่างไรครับ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ จริงครับ การส่งน้ำแข็งคือแบบเราต้องส่งแบบ365วันเลยครับไม่มีวันหยุดเลยร้านต่างๆแม้กระทั่งวันหยุดเขาก็จะขายดีใช่ไหมครับถ้าเราหยุดเขาก็จะไม่มีน้ำแข็งใช้เราก็ต้องไปส่งเพื่อให้เขามีน้ำแข็งไว้ใช้ครับ
ครอบครัวน้องไบร์ทขายน้ำแข็งในย่านไหนครับ
นครปฐมครับเริ่มแรกป๊าเปิดขายน้ำแข็งอยู่ในจังหวัดนครปฐมมาตั้งแต่เด็กๆเลยครับ แล้วก็ส่งขายขยายมาเรื่อยๆครับจากนครปฐมเป็นสมุทรสาครแค่ จังหวัดรอบๆแค่นั้นนะบ้าน
ความฝันในวัยเด็กฮะอยากเป็นอะไรครับ
ผมเป็นคนชอบงานอาร์ตอยากแบบว่าเป็นศิลปินอยากจะเป็นแบบว่าได้วาดรูปได้ออกแบบได้อะไรเงี้ยผมเป็นคนชอบมากๆเลยฮะธุรกิจเราจะตอนนั้นคิดว่าถ้าจะให้อัพฐานะตัวเองขึ้นมาได้ก็ต้องไปเรียนพวกเกี่ยวกับบริหารธุรกิจอะไรเงี้ยก็เลยยอมที่จะไปเรียนตรงนั้นมากกว่า
ครับตั้งใจว่าเรียนจบแล้วอยากจะมาพัฒนาโรงน้ำแข็งของเรา
เห็นป๊าทำมาตั้งแต่เด็กๆครับก็อยากพัฒนาสิ่งที่ป๊าสร้างไว้ครับให้มันเติบโตยิ่งขึ้นไปครับเพราะผมคิดว่าป๊าวางรากฐานไว้ให้เราแล้วใช่ไหมเราไม่สานต่ออย่างเงี้ยมันก็แบบ เสียความตั้งใจที่เขาสร้างมามันอยู่ที่เราแล้วว่าเราจะทำตรงนั้นให้เป็นบ้านหรือเป็นตึกขึ้นไปเลย
ทราบว่ามีการเปลี่ยนแปลงที่ท้าทายเรื่องราวของครอบครัวเกี่ยวกับป๊าและของคนในครอบครัวของเราเกิดอะไรขึ้นครับ
ป๊าเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองระยะสุดท้ายครับ
คุณพ่อป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายเนี่ยคุณพ่อต้องเจอกับอะไรครอบครัวต้องเจอกับอะไรคุณพ่อสู้กับอะไรบ้างครับกับโรคของเรา
จริงๆตอนที่ป๊าเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายนะครับ หมอก็บอกว่าป๊าจริงๆอยู่ได้ไม่กี่เดือนนะครับเนื่องจากแบบว่าป๊าเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองแล้วลามขึ้นไปที่สมองนะครับทำให้ปากเบี้ยวทำให้อะไร ป๊าต้องนอน ในโรงพยาบาลนะครับ แบบในห้องปลอดเชื้อเราไม่ได้เจอป๊าเป็นเดือนๆเลยครับ
แล้ววันที่ป๊าบอกเราคุณหมอบอกเราไงครับ ตัวไบร์ทเองและครอบครัวรู้สึกยังไงครับกับสิ่งที่ต้องเจอ
ก็จริงๆรู้สึก ดิ่งมากๆเลยครับว่าแบบเราต้องเสียป๊าไปหรอหรือว่าเราจะไม่ได้เจอป๊าอีกแล้วหรออะไรอย่างเงี้ย
แล้วต้องรักษายังไงบ้างครับ
ให้คีโม ฉายแสงแล้วก็ทำสเต็มเซลล์ครับทำทุกอย่างที่แบบว่าให้ป๊าหายให้ได้อย่างเงี้ย
ครับสู้กับโรคมะเร็งที่เป็นโรคที่ ฆ่าชีวิตคนเยอะที่สุดเนี่ยมันยากขนาดไหนครับ
ผมว่ายากมากๆครับ เพราะว่าหมอบอกโอกาสหายนี่คือน้อยมากๆเลยนะแต่ป๊าจะพร่ำบอกเสมอว่า ป๊าสู้ แล้วก็ลูกๆทุกคนก็ต้องสู้ด้วยอย่างเงี้ยแล้วก็จิตใจป๊าคือแบบป๊าบอกว่าใจป๊าแบบไม่ยอมแพ้อยู่แล้ววันนี้อาจจะแบบไม่ดีแต่วันข้างหน้าอาจจะดีขึ้นก็ได้ไม่มีใครที่แบบต้องเจอแต่สิ่งไม่ดีแบบนี้ ตลอดไป
ใช้ค่ารักษาเยอะขนาดไหนครับ
โอ้เป็นสิบสิบล้านเลยฮะ แทบจะขายโรงงานเลยครับตอนนั้น
เราเคยคิดจะยอมแพ้ไหมในฐานะที่มาทำบริษัทและป๊าเคยคิดจะยอมแพ้บ้างไหมครับ
ได้ยินคำพูดของป๊าเสมอว่า เราต้องสู้ครับทุกอย่างมันไม่มีอะไรง่ายต่อให้เราไปเริ่มทำอย่างอื่นมันก็ไม่ง่ายแต่มันก็ไม่ยากถ้าเราจะทำมันนะทุกอย่างเราสามารถเรียนรู้ได้ฮะค่อยๆพัฒนาไปก็ได้ฮะ
ครับ ครับ ป๊าต่อสู้กับโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองระยะสุดท้ายและน้องไบร์ทครับต่อสู้กับอะไรครับในเรื่องธุรกิจของเรา
ไบร์ทออกมาก็ไม่รู้วิธีการอะไรเลยก็ต้องไปแบกน้ำแข็งเองไปติดรถไปกับพนักงานเพื่อไปดู ว่าพนักงานส่งยังไง ไปดูว่าการขายน้ำแข็งขายยังไงเพราะเมื่อก่อนเราเอาแต่เที่ยวเล่นกับเพื่อนอะไรเงี้ยไม่ได้สนใจธุรกิจอะไรพอที่เรามาช่วยดูแลกิจการที่บ้านทำให้เราต้องไปเรียนรู้การเรียนรู้เราต้องไปเรียนรู้จากคนที่ทำงานตรงนั้นจริงๆหน้างานจริงๆนะ
ครับแต่ก่อนที่มันจะเติบโตแบบนี้ธุรกิจน้ำแข็งเนี่ยเป็นธุรกิจที่มีอุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องพื้นที่เรื่องราวของธรรมเนียมปฏิบัติที่เราไม่สามารถส่งข้ามที่ได้มันเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ครับ ครับ ธุรกิจน้ำแข็งเป็นกิจการที่แบบการแข่งขันสูงมากๆครับจะมีการแบ่งพื้นที่กันชัดเจนนะว่า เป็นพื้นที่ของใครเรา เราไม่สามารถที่จะไปแย่งพื้นที่ของคนอื่นได้อย่างเงี้ยถ้าเราไปขายน้ำแข็งแบบเดิมๆใช่ไหมฮะเราก็ไม่สามารถที่จะไปเติบโตได้ไม่สามารถที่จะไปพื้นที่ใหม่ๆได้ ไม่สามารถที่จะหาลูกค้าใหม่ๆได้หรือว่าเราจะเข้า modern trade หรือร้านสะดวกซื้อเราก็จะเข้าได้ยากเพราะเขามีดั้งเดิมอยู่แล้วเราก็ไม่สามารถเข้าไปได้เลยครับ
และน้องไบรท์เนี่ยก็ใช้เวลาบ่มเพาะมาเกือบ10 ปี จนมาคิดค้นที่จะสร้างนวัตกรรมของน้ำแข็งได้
ใช่
มันคืออะไรเล่าเหตุการณ์วันนั้นให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
น้ำแข็งเป็นธุรกิจที่ต้นทุนสูงครับแต่กำไรน้อยมากๆครับทำให้แบบว่าเราจะทำยังไงเพื่อให้แบบว่าขายน้ำแข็งได้แพงขึ้น ให้มีกำไรเข้ามาในโรงงานได้มากขึ้น แล้วพอดี ปี 59 ผมก็ไปเจอน้ำแข็ง สี่เหลี่ยมกับก้อนกลมที่ขายอยู่ในยุโรปในญี่ปุ่นในแถวดูไบครับที่เขาสามารถที่จะเพิ่มมูลค่าแค่น้ำแข็งถุงเดียวสามารถขายได้เป็นพันขายได้หลายพันบาทนะ
ก็จะเหมือนกันนี้นะครับ ที่ร้าน Whispering อันนี้แก้วนี้คงน่าจะหลายร้อย
ครับ
เพิ่มมูลค่าได้
ใช่ครับแค่ก้อนก้อนเดียวก็เพิ่มมูลค่าให้มันดูดีขึ้นได้ครับ
ครับมีไอเดียแล้วเห็นแล้วการจะทำน้ำแข็งเนี่ยให้มันกลายเป็นสี่เหลี่ยมและวงกลมเนี่ยมันต้องทำยังไงและยากไหมครับในการที่จะทำให้เกิดขึ้นได้
ผมพยายามแบบไปหาที่ต่างประเทศเขาทำกันยังไงแล้วผมก็ไปเจอเครื่องว่าเขาทำแบบนี้เขาทำแบบนั้นผมก็ไปศึกษาลึกเรื่อยๆเรื่อยๆครับไปเจอเครื่องหนึ่งในต่างประเทศเขาทำยังไงใช่ไหมฮะผมก็ติดต่อไป
ขอซื้อเครื่อง
ขอซื้อเครื่องครับ
ขายไหม
เขาไม่ขายครับเขาบอกไม่ขายยังไงเขาก็ไม่ขายเขาก็ทำธุรกิจของเขาเขาสร้างขึ้นมาเพื่อธุรกิจของเขาครับ
ทำไมอ่ะ อ๋ออ้าวแล้วทำยังไงทีนี้
เราไปค้นหาในอินเทอร์เน็ตไปค้นหาเจ้านี้ว่ามีเครื่องแบบไหนบ้างลักษณะเป็นแบบไหนบ้างวิธีการทำเป็นแบบไหนบ้างผมก็แบบว่าไปเอาภาพเอาทุกอย่างมาลองติดต่อวิศวกรในเมืองไทยครับสามารถสร้างเครื่องแบบนี้ได้ไหมสามารถทำแบบนี้ได้ไหมผมก็ไปเจอเจ้าหนึ่งที่เขาแบบว่าเขาบอกได้เขาทำได้ เราก็แบบค่อยๆแบบทำขึ้นมาจากภาพครับค่อยๆแบบทดลองทำไปเรื่อยๆจนเป็นเครื่องตามแบบที่เราได้ไปเจอมา
ใช้เวลาคิดค้นในการที่จะสร้างเครื่องทำน้ำแข็งสี่เหลี่ยมและวงกลมนานขนาดไหนครับ
ปีถึง2 ปีเลยครับ
ก็เอาน้ำแข็งใส่บล็อกพิมพ์แค่นี้ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ครับเพราะว่าถ้าการที่เราไปแค่ใส่บล็อกพิมพ์มันจะไม่คมไม่สวยแล้วก็ถ้าเราไปแช่ใส่บล็อกแค่นั้นมันจะขาวขุ่นเลยครับ
อ๋อแต่นั่นคือด่านแรกของการทำธุรกิจคิดค้นสิ่งใหม่ได้สิ่งที่รอน้องไบร์ทอยู่ก็คือว่าและเราจะขายมันยังไงครับเราจะบอกคุณลูกค้ายังไงว่านี่คือน้ำแข็งที่แพงขึ้น
ครับ
แต่เป็นน้ำแข็งที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อนมันขายยากเลยไหมหรือว่ามันขายง่ายตั้งแต่วันแรก
โอ้ยช่วงแรกคือขายยากมากครับเพราะว่าเราคำนวณต้นทุนเราคำนวณทุกอย่างซึ่งเป็นราคาที่ ตอนนั้นแพงมากๆครับใครๆเห็นก็รู้สึกแพงมากๆครับผมก็เลยแบบว่าเอาน้ำแข็งเนี่ยครับใส่ลังแล้วก็ขับรถตระเวนไปร้านต่างๆครับเพื่อไปนำเสนอได้ลองร้านกาแฟบาร์หรือว่าโรงแรมเอาน้ำแข็งไปให้ลองฟรีๆเลยครับว่าน้ำแข็งเราแตกต่างจากน้ำแข็งทั่วไปนะครับที่แบบว่าละลายช้าทำให้เครื่องดื่มคงรสชาติได้นานขึ้นไม่ทำให้เครื่องดื่มจืดชืดหรือว่าเสียรสชาติไว
ครับผลตอบรับเป็นไงครับจากร้านค้าต่างๆ
ลูกค้าก็เริ่มให้การตอบรับที่ดีขึ้นครับที่ซื้อจากเราไปก็บอกว่าทำให้เครื่องดื่มเขาดูดีขึ้นทำให้รสชาติของเครื่องดื่มอยู่ได้นานขึ้นเขาสามารถเพิ่มมูลค่าแก้วแก้วนั้นได้มากขึ้น
ใช้เวลานานขนาดไหนครับในการสร้างการรับรู้ให้กับลูกค้า
กว่าจะเติบโตขึ้นมาจนทุกวันนี้ก็ประมาณ6 ปีใช่ครับ
ครับจุดก้าวกระโดดของ Luxury Ice คืออะไรครับ
ใช่ครับ เรามีความแปลกใหม่ครับนวัตกรรมใหม่ๆมีความแตกต่างจากน้ำแข็งทั่วไปครับในช่วงนั้นคือยังไม่มีคู่แข่งใดๆ
จากการที่ป๊าสามารถที่จะมีชีวิตอยู่ได้ถึงวันนี้และเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวบทเรียนที่น้องไบร์ทสามารถที่จะทำสิ่งที่หลายคนมองไม่เห็นและทำไม่ได้แต่ทำให้มันได้บทเรียนครั้งนี้คืออะไรเผื่อบอกกับพวกเราในการทำธุรกิจและการใช้ชีวิตหน่อยได้ไหมครับ
เราไม่ว่าเราตัวเราคิดที่จะทำอะไรแล้วต้องลงมือทำถ้าเราคิดแล้วไม่ทำมันก็ไม่สำเร็จครับ แต่ถ้าเราคิดแล้วเราทำมันจะสำเร็จแน่นอนครับทุกอย่างไม่มีอะไรที่ยากเกินที่เราจะทำถ้าเรามีความพยายามเรามีความตั้งใจ เรามีความที่ขวนขวายต่อสู้กับสิ่งที่ยากลำบากเพื่อให้มันสำเร็จ
ครับ
ได้ครับ
น้องไบร์ทครับขอกำลังใจครับให้กับทุกครอบครัวที่กำลังต่อสู้กับโรคร้ายต่อสู้กับธุรกิจและสามารถที่จะผ่านไปได้เหมือนกับที่น้องไบรท์และครอบครัวผ่านไปได้ครับ
เราสามารถผ่านทุกอย่างไปได้นะครับอย่ายอมแพ้ กับความยากลำบากอย่ายอมแพ้กับสิ่งที่เราพบเจออย่ายอมแพ้ในชีวิตครับอย่ายอมแพ้ในโชคชะตาหรือว่าอย่ายอมแพ้ในสิ่งที่ เราไปพบเจอวันนี้อาจจะไม่ใช่วันที่ดีของเราแต่วันข้างหน้า อาจจะเป็นวันที่ดีของเราได้ครับถ้าเรามีความพยายามเรามีความคิดที่จะต่อสู้กับมันและมุ่งมั่นที่จะทำมันให้สำเร็จครับถ้าคุณทำอย่างนี้ได้คุณจะเป็นอายุน้อยร้อยล้านคนต่อไปครับ
อย่ากลัวที่จะหนักแน่นในตัวเอง จงเชื่อมั่นในความสามารถของคุณ ไมเคิล บลูมเบิร์ก